สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย แดดกะแฮงแฮงพี่น้อง มื้อนี้มาเสียหญ้ามันเทิงสามเด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดไปพร้อมกันเลย เสียหญ้าแล้วก็สามปักไปพร้อม ยังอีกอยู่หกคองก็แล้วจ้าพี่น้อง เอ้ย ขนาด 9 โมงเช้าอีหยังจั่งแดดกะด้อ กินน้ำหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย คันผู้ใดเฮ็ดงานนี่ กินน้ำหลายๆ อย่าเอาน้ำเย็นเทใส่หัวเด้อพี่น้อง ห้ามแท้ๆ เลย เพราะว่ามันเป็นฮีทสโตรกเนาะ เขาเอิ้นโรคมาใหม่นั่น มันสิเป็นโรควูบ นี่อยู่บ้านตายผู้หนึ่งแล้วนี่ เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ ล้าๆ ฮ้อนๆ นี่ เอาน้ำเย็นเทโลนใส่หัวนั่น ประคบเอาน้ำแข็งนั่น ประคบหน้านั่น วูบไปเลย เอ้ย อากาศอีหยังจั่งฮ้อนกะด้อพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนอากาศคักอีหลีเด้อ เนี่ย มันก็กำลังซอดพี่น้องเอ้ย มันก็ได้ เสียหญ้าไปนำได้ส่ำใดก็เอาเนาะพี่น้อง บ่แล้วมื้อนี้ก็มีมื้ออื่น นี่ล่ะจ้า ซุมสามนี่ มื้อวานสามได้สามถง มื้อนี้นั่นถงกว่าแล้ว สิเข้าสองถงแล้วจ้านี่ ก็เลยว่าสิเข้าเมือไปฟักมัน ตอนบ่ายจั่งสิออกมาใหม่หั้นเด้พี่น้อง ก็เลยสิไล่ปลูกอันมันสองถงนี่ให้เบิด อื้อ ฮ้อนฮ้อน ว่าแม่นฝนสิตกก็บ่ตก เว้ย แต่ว่าก็พอเฮ็ดอยู่ล่ะจ้า คันเฮาฮ้อนเฮาก็นั่งพักไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีฮ่มก็เอาฮ่มปักซะแล้วก็นั่ง คันแดดคักหลายก็เข้าฮ่ม ก็พอเฮ็ดอยู่ล่ะจ้า ค่อยเฮ็ดไป เดี๋ยวมันก็แล้วเองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศนำไฮ่นำนาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอีหยังที่บรรยากาศดี ตาหน่ายเลย คันบ่แดดนี่หั้งสิดีกว่านี้ อากาศหั้งสิเป็นตานั่งกว่านี้ <laughs> อันนี้แดดก็จักสิไปเบิ่งอีหยังเนาะพี่น้อง หาแล่นเข้าฮ่มอย่างเดียวเลย <laughs> เอ้ ปักมันแล้วแล้วก็สิไปเกี่ยวเอาหญ้าไปให้ลูกน้อยนำล่ะพี่น้องเอ้ย สี่โตอยู่หั่น <laughs> เที่ยวฆ่ากัน เที่ยวญาดกันกินหญ้าอยู่หั่น <laughs> ก็พอเพลิดเพลินไปนำนั่นสัตว์เลี้ยงนี่ล่ะจ้า แต่ละมื้อเฮ็ดงานเมื่อยๆ ล้าๆ ก็ได้ เฮาก็พอได้ผ่อนคลายเนาะ นั่งเบิ่งมันกินหญ้าจั่งซี้ก็เพลินไปนำล่ะพี่น้อง ยังว่าก็สิค่อยเฮ็ดไป ยังอีกอยู่หกคองก็แล้ว เทิงเสียหญ้าพี่น้องเอ้ย ขนาดคุมหญ้านี่ หญ้าก็ซะมาแฮงคักแท้ ถากลงร่องเบิดเลยพี่น้องนี่ เทิงสามเทิงถากหญ้าลงร่อง คันแม่นบ่เสียหญ้านี่แล้วล่ะจ้านี่ แต่ว่าอันนี้ก็เสียหญ้าไปนำ จอกไปนำ แล้วก็ปัก ยายมันแล้วก็ปักไปพร้อมเลย บัดพอเฮาปลูกแล้วแล้ว เฮาจั่งมาไล่เบิ่งว่าหญ้ามีหม่องใด เฮาจั่งเสียออกอีกรอบ พอมันเกิดขึ้นมา แตกใบแตกหน่อแล้ว เฮาก็จั่งค่อยมาไถเบิกเนาะพี่น้องเนาะ ไถเบิก เบิกแล้วแล้วก็เสียหญ้าอีกรอบหนึ่ง คันบ่มีหญ้าเฮาก็จอกใส่ปุ๋ยเลย จอกใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เอาล่ะบัดนี้ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ สิได้ไปยายมันล่ะจ้า เพราะว่าสิได้เข้าเมือแล้ว มันแดดมันฮ้อนคักจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ที่พี่น้องกดติดตามให้ ที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบพระคุณเอฟซีทุกคนเด้อ บ่ว่าสิเป็นทางไทยทางลาว ทางต่างประเทศ คิมมี่แชนแนลกะขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้อง